สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วครับกับในช่วงของแรงศรัทธาของทางช่องเฮงแสง channel วันนี้ก็มี วัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมอีกแล้วครับขุนแผนพงพายกุมาร อันนี้ก็จะเป็นทั้ง6องค์ ก็จะเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ พิมพ์เดียวกัน แต่ อันนี้ก็จะมีตะกรุดมหาปราบดอกใหญ่ อยู่ข้างหลัง พิมพ์เดียวกัน บล็อกหินครับ ผมอันใดที่ผมรู้ อาจารย์ได้บอกมาผมก็จะ บอกได้อยู่ครับ นี่ก็จะเป็นเนื้อขาวสวยงาม นี่ ผงมวลสารนะครับ เนื้อแกง นี่องค์นี้สวยงาม สนิม ตะกรุด ทองแดงเถื่อนนะครับ นี่ อีกองค์หนึ่งรุ่นเดียวกันครับแต่ความ พิมพ์เดียวกันแต่ เนื้อของพระที่บ่ซ้ำกันนะครับ ขึ้นอยู่กับการเวลา ของ ความหัวโตของมวลสาร นี่องค์หนึ่ง อัดก็ที่บ่ซ้ำๆก็ที่บ่ซ้ำกันอันนี้ก็ที่ หลังข้างหลังก็ที่เป็นตะกรุด ทองแดง ตะกรุดทองแดงเถื่อนตะกรุดมหาปราบแล้วครับ จนมากก็ดีเป็นตะกรุดมหาปราบไปมีข้อมูลแบบใดว่าตะกรุดหยังก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ อันนี้ผมก็บ่ ค่อยรู้ว่าสร้างปีใด ผมก็ นี่เอามาผมก็มาลงให้เบิ่งแล้วครับ นี่ก็อีก ของ นี่ ข้างนี้ก็จะเป็น แบบ เป็นรอยแบบนี้ ก็จะเป็นน้ำบล็อกเหรอครับผมว่าเป็นน้ำบล็อก บล็อกที่ว่าเฮ็ดให้แตกต่างกันก็สิเพราะว่าท่านได้สร้างมากมายหลายพิมพ์ มันจำบ่ได้ก็สิสร้างเป็นตำหนิแต่ละองค์แต่ละพิมพ์ไป บ่ให้มันจำได้ว่าพิมพ์นี้ไผเฮ็ดไผสร้าง ไป กด นะครับ นี่ก็สิ เบิ่งได้ก็สิเป็นขีด ข้างๆนี่กับขีดนี่หัว หักมุมของซุ้ม เรือนแก้วนี่ ครับ มี อาจจะมี พิมพ์เดียวกันบล็อกเดียวกันก็จะมีสู่ องค์แหละครับ แต่ บางองค์นั่นก็แล้วแต่ องค์สิมีตะกรุดบ่มีนะครับ บางองค์ก็จะมีตะกรุดคู่กันไปก็สิว่ากันไปแล้วครับ มื้อนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แล้วครับก็ขอฝากติดตามกันไปเรื่อยๆว่า EP หน้าสิมีวัตถุมงคลของอาจารย์ใดท่านใดก็ขอฝากติดตามกันไปเรื่อยๆก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจกันในกัน เข้ามาทักทายเข้ามา ให้ข้อมูลกันได้ครับ ครับขอบพระคุณอย่างสูง ที่เข้ามาติดตามแล้วก็ให้ข้อมูล เพื่อสิได้ศึกษากันไปร่วมๆกันไปครับจะซอยกันไป ผู้ที่เฮ็ดอาชีพเดียวกัน ยูทูบเบอร์คือกันครับมื้อนี้ก็ขอจบไว้สวัส